ก็เป็นรูปปั้นของ กัปตัน เจมส์คุกนั่นเองครับ นี่ เป็น นักสำรวจและก็นักเดินเรือชาวอังกฤษนะครับที่ไปสำรวจ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลียแล้วก็สุดท้ายก็คือไปค้นพบ เกาะฮาวายจริงๆทุกที่อ่ะมันก็มีคนอยู่อยู่แล้วแหละเช่นนิวซีแลนด์ก็มีชาวเมารีใช่ไหม ออสเตรเลียก็มีชาวอบอริจิน ฮาวายก็มีชนพื้นเมืองอยู่ ต่อไปนะครับจะพาไปชม Australian Museum นะครับนี่เลย เด็กๆเต็มเลย Australian Museum ก็อยู่ใกล้ๆกับ ไฮพาร์คนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะ ก็เป็น ที่ที่เข้าชมได้ฟรีนะครับ น่าจะไม่ต้องต่อคิวนะฮะ ห้องนี้มีชื่อว่า 200 Treasures of the Australian Museum เป็นสมบัติต่างๆ เป็นรูปวาดต่างๆนะครับข้างบนก็เป็นรูปวาดชาวบอริจินนะ โอ้มีหมูป่าด้วยหมูป่านี่ไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นออสเตรเลียนะด้านบนไกลๆเรียกว่าปลาปอดอะปลาปอด lungfish ก็มีปอดหายใจเหมือนเป็นกึ่งระหว่างปลาแล้วก็ขึ้นมาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ตรงนี้มีจิงโจ้นะฮะ แต่ด้านบนก็เป็นขนของตุ่นปากเป็ดนะพลาทิพุทธ นี่มีน้องโคอาล่าด้วย ไอ้นี่นกอะไรนกปักษาสวรรค์หรือเปล่า ไม่รู้นกอะไร แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นหงส์ดำเห็นไหม ข้างในอะหงส์ดำเนี่ยเป็นสัตว์ท้องถิ่นออสเตรเลียนะครับ แต่ออสเตรเลียเนี่ยก็ได้ให้เป็นของขวัญแก่ประเทศต่างๆ ไอ้ข้างบนในโหลนี่เป็นตัวอ่อนของ Tasmanian tiger ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะ ก็มี ไข่นกต่างๆ รูปวาดพวกนี้ก็เป็นของชาวอบอริจินนะครับชื่อว่า Morning Star Pole เป็นรูปที่สื่อถึงความเชื่อในเรื่องของ Dream Time กาลเวลาแห่งความฝันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยก็จะมีวิญญาณแฝงอยู่ทั้งที่ดินทั้งสัตว์สิ่งของ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับทางจิตวิญญาณนั่นเอง อันนี้ก็เป็นของของชาวนิวกินีนะครับเกาะนิวกินีก็อยู่ทางตอนเหนือของออสเตรเลียนะฮะ นี่เลย Cook's Hawaiian Cave อ๋อ นี่เป็นสมบัติของชาวฮาวายเหรอ ที่คุกเอามาหรือเปล่า การเดินทางครั้งสุดท้ายของคุก เพราะว่าเกิดการเข้าใจผิดกัน กัปตันคุกก็เลยโดนชาวฮาวายฆ่านั่นเอง อ๋ออันนี้เหมือนทางบ้านเราเลยนะ ความอินโดนีเซีย ความบาหลีเนี่ย นี่เหมือนหนังตะลุงเนี่ย เห็นไหม แล้วก็มีนกยูงด้วย นกยูง เหมือนเป็นแถว Southeast Asia หัวนกแรเวนอันเนี้ยเอามาจากชาวพื้นเมืองของแคนาดา ซึ่งโชว์เกี่ยวกับเรื่องของสปิริตก็คือจิตวิญญาณ ผ่านมาทางการเปลี่ยนรูปเป็นสัตว์ Animal Form นี่อันนี้ก็คือ Carnowindra Fish Fossil นะฮะ อายุประมาณ 370 ถึง 360 ล้านปีที่แล้ว ค้นพบเมื่อปี 1955 บริเวณนิวเซาท์เวลส์นี่แหละครับ ตรงนี้ก็มีนกต่างๆนะครับ ที่ชอบมาแย่งอาหารเรากินนะฮะ นี่เลย น่ารักเชียวเป็นนกที่ถูกสตาร์ฟไว้นะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ มีไดโนเสาร์ด้วย ไม่ใช่ไดโนเสาร์สิอันนี้เป็นม้า เป็นโครงม้า Skeleton of Sir Hercules นะครับ แล้วก็ผู้ที่ขี่มันนะโครงม้านี้ชื่อว่า Sir Hercules ตอนปี 1870 ตรงนี้ก็มีสัตว์สตาฟต่างๆ
Now, it's not really, it doesn't look like a tiger.
อัน นี้เป็นสัตว์ของออสเตรเลียนะครับผม
The reason it got its name, and that's European,
อย่าง เช่นไอตัวนี้เนี่ยก็คือตุ่นปากเป็ดนะ
is because it was sighted and seen by Europeans in Tasmania
ตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ แต่ว่าออกลูกเป็น ไข่ แล้วก็ว่าย น้ำได้
and was
แล้วก็มี
but it doesn't behave at all like a tiger, like
ที่เท้าอะเหมือน เป็ด ปากก็เหมือนเป็ด ชอบอยู่ในน้ำด้วยนะ
and so that's really best known Tasmanian
แล้วก็หาได้ยากอะในสวนสัตว์อะไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่านะ
Thylas.
ข้างบนคือแมงดา
This animal,
แมงดาที่เรากินไข่แมงดานั่นเอง หรือเปล่าไอตัวนี้ชื่อว่าอีคิดน่าอีคิดน่านี่มันจะเป็นคล้ายๆเม่น
Thylacine
แต่ไม่ใช่เม่นนะครับ
last
มันจะคล้ายๆตัวกินมดอ่ะไอตัวนี้ก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกัน ก็เป็นสัตว์
Alive, no,
มาทางเดียวกับตุ่นปากเป็ดเลยไอตุ่นปากเป็ดไอตัวนี้ก็ออกลูกเป็นไข่ไอตัวนี้ก็ออกลูกเป็นไข่ เนี่ยไม่ใช่เม่นนะ เห็นปากมันไหมมันก็จะเป็นตัวกินมดอ่ะ มันเป็นตัวไว้ดูดมด
Brought here about, I think about
แต่แถวนี้ก็สัตว์ออสเตรเลียเดี๋ยวเข้าไปดูนะ museum กับทุกที่เลยนะครับ ก็ต้องมีนี่ โครงกระดูกปลาวาฬ อลังการเลยชอบเอาไปแขวนไว้ข้างบน บีเวอร์ น่ารักเชียว ทุกที่ต้องมีแมมมอส นี่ ส่วนนี้คือ chick emu ก็คือลูกนกอีมูนั่นเองอันนี้เจอในออสเตรเลียแน่ๆนี่ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอโคอาล่าเจอในออสเตรเลีย อันนี้สมเสร็จก็เจอแถวบ้านเราจิงโจ้จิงโจ้แดง กับเจ้าวอลลาบี้ วอลลาบี้นี่จะตัวเล็กกว่าจิงโจ้นะกระโดดต่อยได้จิงโจ้เนี่ย แหละนี่ไอตัวนี้คือวอลลาบี้ ส่วนอีกข้างล่างนี่เป็นงู Red Belly Black Snake น่าจะมีพิษอยู่นะหน้าตาน่ารักเชียวเหมือนหนูยักษ์อะนกกีวีนี่ก็เป็นอยู่แค่ที่นิวซีแลนด์เท่านั้นเลยนะ Red panda ไม่ใช่ raccoon มันเป็น red ชื่อ red panda นะครับแต่มันเป็นสัตว์ วงเดียวกับ raccoon อะมีกุ้งด้านล่างนี้ก็จะบอกนะครับว่าสัตว์พวกนี้มาจากที่ไหนนะครับเพนกวินก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างเช่นในตัวน้อยนั้นนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นเพนกวินที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนี้เดาเพราะเห็นตัวเล็กที่สุดในโลกนะ Little or Fairy Penguin นะครับก็คือเพนกวินที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนั่นเอง น่ารักเชียว มาอยู่กับเพนกวินจักรพรรดิ ข้างบนนี้นกอะไรเนี่ย นกนางนวลหรือเปล่าซากปลาน่ากลัวจังตัวนี้ไง Australian lungfish นะครับนี่เลย ที่ผมบอกว่ามันเป็นปลาที่พัฒนาการก้ำกึ่ง ระหว่าง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกับปลานะมันมีปอด ก็ใช้ปอดทำงาน ได้หรือเปล่าใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับว่าปลา lungfish เนี่ยใช้ปอดทำงาน ในการแลกเปลี่ยนก๊าซได้หรือเปล่า ส่วนตัวนี้เนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วตัวนี้ชื่อ ไทลาซีนนะครับหรือว่า Tasmanian Tiger นะนี่สูญพันธุ์ไปแล้ว ก็เป็นที่น่าเสียดาย แต่ว่าเป็นสัตว์ท้องถิ่นของออสเตรเลียซึ่งจะอยู่ที่แทสเมเนียแล้วก็ดุร้าย ถ้ายังไม่สูญพันธุ์ก็คงน่ากลัวคล้ายๆว่าถ้าเราเข้าป่าแล้วจะกลัวจะเจอเสือแต่ออสเตรเลียเนี่ย ที่เข้าใจก็คือไม่มีสัตว์ร้ายนะไม่มีสัตว์ร้ายและไม่มีเสือ เนาะไม่มีเสือมีเสือแค่ในสวนสัตว์ แต่ถ้ามีไอตัวไทลาซีนอยู่ก็อาจจะต้องระวัง นี่ก็คืออีคิดหน้าน่ารักเชียวทำไมทำตัวน่ารักอย่างนั้น ส่วนนี้ก็คือญาติของอีคิดหน้าหรือเปล่าแต่คิดหน้ามันออกลูกเป็นไข่นี่ ใช่ไหมแต่มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ อันนั้นคือตัวกินมดปกตินะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวไปโซนอื่นบ้างนะดูเยอะแล้ววันนี้อันนี้ห้อง Garrigarrang นะฮะ Sea Country นี่ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับชาวเลชาวเกาะใช่ไหมครับ แล้วก็ มีความผูกพันกับท้องทะเลใช่ไหม นี่แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ ยังชีพต่างๆเนาะนี่เลย Vessel of Culture นะครับ มีพวกแหพวกอวน นะอย่างเช่นอันนี้ นี่ก็เป็นเรือไม้นะโอ้ Trade across ocean นี่เรือไว้สำหรับ ค้าขาย ระหว่างทะเลนะครับของชาวอบอริจินโบราณนั่นเองนะน่าจะเป็นไม้อันเดียวหรือเปล่าแล้วเอามาแกะลงไปอ่ะ ก็เลยกลายเป็นเรือนะเนี่ยมีใบพายด้วย มีไม้พายด้วย โอ้ โอ้นี่อลังการมากอันนี้เป็นปลาเนี่ย อันนี้เป็นฝีมือผลงานของชาวบอริจินนะครับ สวยงามมากเลยเหมือนเขาเอาพวก อย่างเงี้ยเป็นเปลือกหอยใช่ไหม แล้วก็อย่างเงี้ยเหมือนเขาเอาพวกไอ้ ที่เป็นของเหลือใช้อะเวลาเขาเอาไว้จับปลาพวกแหจับปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันเหลือใช้มันไม่ใช้ละมันเป็นขยะไปแล้วเขาก็เลยเอามาทำเป็น นี่เลยเป็นตัวปลานะครับ ก็จะมีลวดลายที่ เป็นเอกลักษณ์ของชาวบอริจินนะสวยงามมากเลยเนาะ บาลายิ ยากู บาลาบูกู เขาจะเรียกว่า Ghost Nets เนี่ยนะ หรือว่าเป็นตาข่ายผี นะครับ เขาบอกว่าที่ใช้คำว่า Ghost Net เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้ตาข่ายพวกเนี้ยพอมันเป็นขยะในทะเลอ่ะ มันก็จะไป ทำลาย marine life ก็คือทำลายพวกสัตว์ทะเลต่างๆ ก็เลยเก็บไอ้พวกเนี้ยมาแล้วก็มาทำเป็นงานศิลปะ สวยงามมากเดี๋ยวต้องถ่ายกับ ปลานี้หน่อย นี่สวยนะครับ เข้าใจทำเนาะนี่คือสรุปเหมือนกับว่าเขาเอาขยะ มาทำให้เป็นงานศิลปะนั่นเองนะเป็นของชาวบอริจินนะ นี่ก็เป็น ศิลปะชาวบอริจินนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ก็เป็น ภาพวาดของ ชาวอบอริจินไม่ใช่ภาพวาดของชาวอบอริจินนะภาพวาดของชาวตะวันตกนี่แหละแต่วาดภาพชาวอบอริจินนะครับตอนที่ ชาวตะวันตกเข้ามาบุกรุกใหม่ๆนะ Long ago long time นะครับ เขาก็จะมีรูปพวกสิงสาราสัตว์ต่างๆนานานะครับ เพราะว่า ชาวอะบอริจินเนี่ยจะเชื่อในเรื่องของ Dreamtime Story นะครับ หรือว่าการเวลาแห่งความฝัน นะครับ หมายความว่า ชีวิตหนึ่งเนี่ยหรือว่าวิญญาณหนึ่งเนี่ย ก็จะมาจากห้วงเวลาแห่งความฝัน หรือว่า Dreamtime แล้วก็มาเกิดบนโลกมนุษย์แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ตายจากไป แล้วก็วิญญาณเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลับไปยังห้วงเวลาแห่งความฝัน วิญญาณบางส่วนเนี่ยจะไปเกิดเป็นพื้นแผ่นดิน เกิดเป็นภูเขา เกิดเป็นก้อนหิน เกิดเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวอะบอริจินเนี่ยก็เลยมีความ นับถือ นะครับเคารพบูชานะครับ อะไรแบบเนี้ย นะครับ เป็นอย่างมาก นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่ชาวยุโรปเข้ามาเพื่อยึด แผ่นดินผืนแผ่นดินของชาวอะบอริจินเนี่ย ถือว่าเป็นการหยามเกียรติมากๆ ชาวอะบอริจินเนี่ยโกรธตรงนี้มาก นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ห้อง Surviving Australia นะครับผม เป็นรูปวาดของชาวอะบอริจินที่ผนังถ้ำนั่นเอง เป็นรูปวาดจิงโจ้นะ เมื่อประมาณ 11,800 ปีที่แล้ว โอ้นานมากเลยอะ นี่มันคือจิงโจ้หรือเปล่า เนาะหน้าตาเหมือนจิงโจ้นะ อ๋อ ตัวนี้ก็คือเสือแทสเมเนียนั่นเอง แต่สูญพันธุ์ไปแล้ว Tasmanian Tiger ตัวนี้ก็เป็น ไดโพลโทดอนนะครับ หรือว่า Giant Wombat ตัววอมแบทยักษ์ ตัวใหญ่มาก ดูรูปได้ไหมเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอะ วอมแบทก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระเป๋าหน้าท้องแบบจิงโจ้นะ แต่มันไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่เห็นว่าตัวจริงๆมันถ้าใหญ่เต็มที่ก็ตัวเท่าหมีควายเหมือนกันนะ เนี่ย Common One Wombat ตัวเท่านี้เอง ใหญ่ไหมก็ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวเท่าลูกหมี Common Wombat ชอบขุดรูอยู่ใต้รู เป็นสิ่งชีวิตที่อยู่ในรู ส่วนตัวนี้คือพลาทิพุทธ นี่ตุ่นปากเป็ด ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในรูและอาจจะหายาก ที่ลอนดอนมีตัวทีเล็กเคลื่อนได้ขยับได้เต้นดุกดิกได้นะ ที่นี่ทีเล็กตายไปแล้ว นี่ นี่เขาบอกว่าไอ้ T-rex เนี่ยสามารถมองเห็น ได้เกือบรอบทิศเลยใช่ไหม นี่คือดวงตาของ T-rex แต่ T-rex ก็ตายไปแล้วกระเพาะของ T-rex ให้ดูกว้างๆเนี่ย T-rex ตุยนะฮะเข้าใจทำนะผ่าศพ T-rex ออกมา สยดสยองมากระบบสืบพันธุ์ของ T-rex Museum ทุกที่เนี่ย ต้องมีไดโนเสาร์นะฮะขาดไม่ได้เลย Australian Museum เนี่ยมันเหมือนรวม ถ้าอังกฤษเนี่ยมันเป็น British Museum ใช่ไหมกับ Natural History Museum ใช่ไหมที่นี่ก็เหมือนรวมกัน2อย่าง ห้องนี้ก็คือ Bird of Australia นะครับ ก็มีตู้จัดแสดงนกชนิดต่างๆนะ เนี่ย ในตัวนี้ก็ นกอีมู แล้วก็นก คาสวารีนะครับ นี่ก็คืออีนกที่จะมาแย่งอาหารเรานั่นเอง อันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้หงส์ดำเนี่ยนะครับมันเป็นหงส์ของ ประจำชาติออสเตรเลียนะที่อื่นไม่มีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ไปทั่วโลกแล้วเพราะว่าออสเตรเลียส่งให้เป็นของขวัญนะ มันก็มีนกอีกต่างๆมากมายเนี่ยนกหยงนกเหยี่ยวนะ นี่คือนกกระตั้วนะครับ cockatoo ที่เราเห็นเมื่อวานนะครับ คือมัน อยู่ตามต้นไม้เลยอะถ้าไปขายบ้านเราคงได้เป็นแสนนะ นี่ก็นกแก้วสวยงามเนี่ย ออสเตรเลียจะมีนกแก้วสวยงามโบยบินอยู่ตามต้นไม้ เขาไม่เห็นใครเอามาเลี้ยงนะไม่รู้เหมือนกันนะ นี่เลยตัวโปรดของผมครับ นก คอกคาเบรา ที่เขาร้องว่า Kookaburra sit in the old gum tree น่ารักเชีย อยากเห็นตัวจริงๆมากเลยอ่ะ เพื่อนบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าตรงไหนมีมันก็มีเยอะเหมือนนกกระจอกเลยนะ คอกคาเบร่านะครับตัวโตนะ
Love, Kookaburra love, Kookaburra gay your life must be.
นี่ตรงนี้มี Native Bird in the City นะครับ อยู่นี่นี่เองนี่เลย นี่ที่เจอเมื่อวานนะครับ cockatoo นะ Sulphur Crested Cockatoo อีนก cockatoo หัวเหลือง แล้วก็ตัวนี้ นก Australian magpie นะที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะ Australian White Ibis นะครับที่มัน กินอาหาร หรือว่าเดินเล่นอยู่ตาม ริมทะเลเมื่อวานน่ะที่แถวเซอร์คูลาคีอ่ะนี่เลยเห็นไหมเขาแยกมาให้ดูเลยอ่ะ แล้วก็ นกแก้วนี่ไง Laughing Kookaburra ก็บอกว่าไอ้นก Kookaburra เนี่ย มันจะหัวเราะเหมือนคนบ้านะ แล้วก็นี่นกแก้ว rainbow lorikeet นกแก้วนะครับ Noisy Miner ไม่รู้ภาษาไทยหรือนกอะไรนะ แล้วก็ที่สำคัญนี่เลย นกนางนวลนั่นเอง เห็นไหมในปากมันแย่งอาหารเลยไหมของจริงแย่งอาหารจริงๆหมดแล้วครับปิดท้ายด้วยรูปนี้ Bird of Australia คือสินแร่ที่ออกมาจากภูเขาไฟนั่นเอง อัลเบิร์ต นามาจิล่านะครับ ชื่อเนี่ยอยู่ในเพลง I am Australian ด้วยนะครับ
I am Albert Namatjira, and I paint the ghostly young.
คนนี้เป็นศิลปินชาวอะบอริจินนะครับ ซึ่ง masterpiece ของเขาเนี่ยก็คือการวาดรูป ธรรมชาติที่ Outback นะครับ Outback ก็คือตรงกลางของออสเตรเลียนั่นเอง แล้วก็เป็น inspire ให้กับ Hermann Burke Art Movement เนี่ยในการวาดภาพ landscape Outback ด้วยสีน้ำนะฮะแล้วก็เป็นชาวอะบอริจินคนแรกที่ได้รับสัญชาติออสเตรเลีย Citizenship นะเมื่อปี 1957 แล้วก็อีกคน ที่ผมชอบมากเนี่ยก็คือเน็ตเคลลี่นะ เมื่อกี้แอบได้ยินเขาพูดถึงเน็ตเคลลี่ ว่าคล้ายๆโรบินฮูด ของอังกฤษนะฮะ แต่จริงๆเรื่องราวเน็ตเคลลี่เนี่ยใครอยากจะทราบเนี่ยก็ไปดูได้มีหนังอยู่นะครับ
I'm Ned Kelly on the run.
เหมือนเป็นโจรป่านะครับ แต่ก็ทำเพื่อศักดิ์ศรีของตนนะครับ แม้ว่าตัวเองจะโดนจับไปขังคุกยอมตายดีกว่านะครับ กัปตันเจมส์คุก ส่วนคนนี้ เซอร์โจเซฟแบงค์เนี่ยก็เป็นนักธรรมชาติวิทยานะครับ ที่มาพร้อมกับกัปตันคุกเนี่ยมาพร้อมกับเรือ Endeavour เป็นคนที่ลงมาเก็บพวก พืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อไปศึกษา ส่วนคนนี้ กัปตันแมทธิวฟินเดอร์คือใคร คนนี้เนี่ยเป็นกัปตันเรือชาวอังกฤษเป็นนักทำแผนที่ แล้วก็สามารถที่จะล่องเรือไปรอบทวีปออสเตรเลียและพิสูจน์ได้ว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นเกาะเดี่ยวหนึ่งเกาะเลยนะครับ คนนี้ก็เป็นคนที่พิสูจน์ได้ว่า ทัสเมเนียเนี่ยก็เป็นเกาะอีกหนึ่งเกาะเหมือนกันที่แยกออกจากแผ่นดินใหญ่แผ่นดินหลักนะตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นคนแรกที่เรียก ออสเตรเลียแทนคำว่านิวฮอลแลนด์นะครับ เรียกว่าออสเตรเลีย คนนี้คือเซอร์ชาลส์คิงฟอร์ดสมิธเป็นนักบินที่สามารถบิน First Trans-Pacific Flight from America to Australia นะครับ แล้วก็บินข้ามระหว่างออสเตรเลียไปนิวซีแลนด์ได้เป็นคนแรกเมื่อปี 1932 นะครับ ก็เลยได้รับเกียรตินะครับเอามาตั้งชื่อ เป็น King Fort Smith เป็นชื่อสนามบินนะฮะ โหตรงนี้ก็คือเป็นภาพบุคคลสำคัญทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่คนนี้ก็คือยอห์นฮุดซอนนะครับ ผู้ที่ออกแบบโอเปร่าเฮาส์นั่นเอง นี่คือรูปแบบที่ยอห์นฮุดซอนออกแบบไว้ครั้งแรกนะครับ จะดูเพรียวๆแหลมๆเห็นไหมฮะ หน้าตาเหมือนอะไรไม่รู้นะ บางคนก็บอกเหมือนเปลือกส้ม บางคนก็บอกเหมือนเปลือกหอยนะเนี่ยอันนี้รูปแบบแรกที่ยอห์นฮุดซอนออกแบบเนี่ยจะดูเล็กๆเพรียวๆแหลมๆใช่ไหมฮะ บางคนก็บอกเหมือนนกเนี่ยหัวนกอันนี้ปีกนก บางคนก็บอกเหมือนเอาเรือใบเนี่ยมาซ้อนๆกันนะ นี่ก็คือคนนี้นี่เอง ที่ออกแบบแล้วก็ เทงานไปนะครับ เพราะว่าไม่ลงรอยกับรัฐบาลตอนนั้นนะฮะแมคควารีนะครับกับอลิซาเบธแมคควารี ก็เป็นข้าหลวงนะครับที่อังกฤษส่งมานะครับ เพื่อเป็นผู้ปกครองรัฐนิวเซาท์เวลส์คนที่ 5 นะครับ แล้วก็เป็นคนที่จัดการบริหารเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ ให้ทัดเทียมกับทางยุโรปนะครับ นี่อีกคนหนึ่งคนเนี้ยชื่อว่าเซอร์ซิดนีย์โนแลนนะครับ เป็นศิลปินนะครับ จะมีรูปวาดเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แล้วก็เป็นที่ติดตาของใครหลายๆคนนะ เป็นรูปวาดเน็ตเคลลี่นะครับ นี่คือรูปวาดเน็ตเคลลี่นะครับ ก็จะเป็นตัวคล้ายๆตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมที่ซิดนีย์โนแลนเป็นคนวาดนะ หน้าตาอย่างนี้นะครับ โอเค คงจะได้เวลาออกจาก museum แล้วนะครับ นี่น่าจะดูจนครบแล้ว
I'm the one who wants Matilda.
โอเคครับ เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อนะครับ
I am Australia.